สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำดอกทานตะวันประดับกระทงนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะมีขนมปลาขนาด 5 เซนติเมตรนะคะ สีม่วง สีเหลือง แล้วก็สีเขียวนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะทำเกสรดอกไม้ก่อนนะคะ ก็จะใช้เป็นขนมปลาขนาด 5 เซนติเมตรสีม่วงนะคะ ใช้แกนตรงกลาง 1 อันนะคะ แล้วก็ใช้ขนมปลานะคะ ติดรอบนะคะ ทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้เลย ตัดครึ่งตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นเกสรดอกไม้แบบนี้เลย ตัวดอกนะคะจะใช้ขนมปลาสีเหลืองนะคะ ติดกันแบบนี้แล้วก็กดส่วนปลายลงนิดนึงนะคะ ไม่ต้องกดแรงนะคะ ให้ขนมปลาเป็นลักษณะเด้งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมตัดส่วนที่เราจะไปติดนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ เหตุผลที่ตัดนะคะ เพื่อให้เวลาที่เราติดนะคะ ก็ขนมปลานะคะ ก็จะติดได้สวยงามมากขึ้นนะคะ ลักษณะที่เราติดนะคะ จะติดระหว่างกลีบของเกสรแบบนี้นะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 6 ชิ้นนะคะ ตามช่องเลย ส่วนดอกเราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ตัวดอกนะคะทำง่ายมากนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำในส่วนของต้นนะคะ ต้นของต้นทานตะวันนะคะ แบบนี้เลยนำขนมปลานะคะ ขนาด 5 เซนติเมตรนะคะ มาต่อกันแบบนี้นะคะ ใช้เป็นสีเขียวนะคะ อีก 1 ชิ้นนะคะ ติดด้านข้างนะคะ แล้วก็อีก 1 ชิ้นนะคะ ติดฝั่งตรงข้ามนะคะ แล้วก็ติดด้านข้างด้านล่างแบบนี้นะคะ ตัดขนมปลาส่วนเกินออกนะคะ จากนั้นนะคะเราใช้ขนมปลาขนาด 5 เซนเหมือนกันนะคะ ติดลงไปลักษณะนี้นะคะ ทำเป็นฐานนะคะ เพื่อเวลาที่เราไปตั้งมันจะได้ติดง่ายนะคะ ไม่ล้มนะคะ ติดแบบนี้เลยนะคะ สำหรับตัวต้นทานตะวันนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะนำดอกนะคะ มาติดลงตรงฐานแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะออกมาแบบนี้เลยนะคะ สวยงามนะคะ ใช้ประดับกระทงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับดอกทานตะวันแบบต้นนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่บุ๋มด้วยนะคะ บ๊ายบาย